สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ มาพอกันอีกแล้วครับเจนนี่โจโชแซบ ฟังเสียงแซบเป็นทีเดียวเจ้าของพี่น้องคะมื้อนี้เจนนี่จะมาโซ่แซบหยังคะ เอิม ปลาดิบพี่น้อง เจนนี่สิกินปลาดิบพี่น้องคะแต่ว่าเจนนี่สิมีสองน้ำจิ้มอันนี้น้ำจิ้มเอ่อ เยอะเห็นป่ะพี่น้องอันนี้ปลาแซลมอน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งกล้องก่อนก่อน โอ้ย เดี๋ยวเด้อค่ะเอ้ยกล้องเห็นบ่พ่อใหญ่ก็นั่งอยู่ข้างหลังนั่นล่ะค่ะ อันนี้น้ำจิ้มบักพริกป่นข้าวคั่ว ชูรสน้ำปลานั่นแหละค่ะพี่น้องคะมี เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมาน้องปี ปีปิยาดาปิลาลาดานั่นแหละเพิ่นแนะนำเดี๋ยวลองเฮ็ดเบิ่งเด้อแซ่บว่าซั่น กับ วาซาบิค่ะเจนนี่สิกินทั้งสองน้ำเลย เพราะเจนนี่ยังรู้ว่าน้ำใดแซ่บ เจนนี่จะใส่หมดเลยค่ะเพราะว่าเจนนี่เป็นคนกินเผ็ด พระเจ้าจอร์จมันยอดมากเห็นไหม มาได้จ้าพี่น้องจ๋าทุกคนนั่นแหละค่ะทั้ง เอฟ ซี ทั้งพี่น้องบ่เป็นบ่เป็น เอฟ ซี ทั้งพี่น้องฟังลาวเวียงจันทน์น้ำราคา บ้านพี่เมืองน้องเฮามากินน้ำกันพี่น้องจ๋า ทุกคนละค่ะน้องต้อมนะคะน้องต้อมเมืองดาวแล้วก็น้อง น้องอย่างน้อยที่อยู่สมุทรสาคร ซื้อ ซื้อว่างได้บ้านลืมแล้ว พี่จำซื้อบ่ได้อีหลี <laughs> ถ้าเกินสองนาทีสามนาทีพี่เจนนี่ลืมไปเลยนะคะ มาจากน้องต้อมเมืองลาวนะคะแล้วก็น้อง น้อง น้อง น้องปูปุนหรือปินนี่แหละค่ะจำบ่ได้อีกแล้วโทษเด้อค่ะกันจำบ่ได้มา โอ้ยลืมตีเดี๋ยวตีวาซาบิกันพี่น้อง น้ำจิ้มแซ่บ น้ำลายไหล กินดิบๆต้องมีข่านี่ค่ะพี่น้องค่ะ หมูเสือมาฝาก เบียร์สิ เบียร์ไทย หอมนุ่ม ละมุนละไมลิ้น จะลองอันนี้ก่อนนะค่ะพี่น้อง เจนนี่หั่นท่อนตอนป่าว่าเป็นพี่น้องคะเจนนี่ก็ห่อนโคโลเคเลตามภาษา เอาเลยเด้อค่ะ อืม มันแซ่บคือเก่า เพิ่งน้ำนี้ได้บัดนี้ อันนี้น้ำน้ำน้ำอีสานเฮา น้ำลาบน้ำก้อยน้ำจุ น้ำเผ็ดเผ็ดพริกนะคะ แซ่บทั้งสองน้ำพี่น้องค่ะ ถ้าเห็นน้ำซีฟู้ดกับสีแซ่บอยู่เนี่ยพี่น้องเนาะกินน้ำซีฟู้ด อ้าว คุณพระช่วยกล้วยทอด มึงพ่อครับ ใส่หูฟัง จังน้อยก็เอ็นมาจังน้อยก็ยืนด่าเขาถ้าตัวตัวละคร ตัวใดมาที่เพิ่นบ่มาเพิ่นก็ด่าเขาฟักจังซั่นฟักจังซี่ อินกับหนังแฟนเป็นพ่อใหญ่เจนนี่นะ คันโตโตเพิ่นมากมาดูยืนตบมือพุ่นน่ะปานเจ้าของอยู่ในเรื่อง สดชื่นมันยืนงอยโพนพี่น้องขาได้กินเบียร์เย็นๆครับนี่ ถึงสองน้ำนะ น้ำนี่ก็แซ่บวาซาบินี่ก็แซ่บพี่น้อง เสียบเสียบหูฟังเต้นผู้เดียวซะเนาะ อืม เฒ่าบ่พี่น้อง พ่อใหญ่เจนี่แปดสิบสี่อายุแปดสิบสี่ ศาสตร์ก่อนท่านดอกไม้เฒ่าดอกไม้บานนะพี่น้องคะเลยได้ผัวเฒ่า เบียร์ช้างเป็นเบียร์ขวดใหญ่ โอ้อันนี้เบียร์สิงห์ตัวนี้ เบียร์สิงห์เป็นเบียร์ฮิใหญ่ เผ็ดระวังบักพริกป่นกับระวังวาซาบิ ทองเพชรมาบวกกันค่ะ กระเทยอยู่จังมั่ง มาเด้อจ้ามาอีกรอบเอิ้นอีกรอบทุกคน เอิ้นเป็นพิธีซื่อล่ะ หูอยู่ว่ามาบ่ได้ <laughs> บ่ได้กินเบียร์ไทยโดนแล้วพี่น้องค่ะ หลายปีแล้ว กลับบ้านปีบางหันก็บ่ค่อยได้ดื่ม เราดื่มเบียร์เบียร์เบียร์ที่บ่มีแอลกอฮอล์นะพี่น้อง ดื่มเพื่อ บ่รู้คือกัน คันบ่มีแอลกอฮอล์มันสิเมาอยู่บ่พี่น้องคะ ดื่มให้พุ่งออกเก๋ๆสิ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ รักพี่เสียดายน้อง คอยตูมคอยบาน <laughs> รักพี่เสียดายน้องพี่น้องครับคอยตูมคอยบาน เห็นบ่พี่น้อง ยุมเข้ามามันเห็น เห็นน้ำกินน้ำซีฟู้ดก็คือสีแซ่บเพื่อกันนะพี่น้องจ้า คิดว่านะ เดี๋ยวมื้อหน้าเฮ็ดจิ้มน้ำซีฟู้ดดีกว่า
Am I on that screen?
Yeah, say hi to my friend. Yeah, say hi to everyone. Say hello
Who
to everyone.
Oh, I see.
Can you say hi?
I'll be on Twitter
แกไม่ค่อยได้ยินนะพี่น้องคะ
Facebook.
แกเป็นคน คือเจนนี่จะบอกไปอีกทางหนึ่งแล้วก็สิไปอีกทางหนึ่งเพราะว่าหูเราตึง เวลาเราออกข้างนอกเราต้องใส่แนวฟังอ่ะ บางทีก็ได้ห้องใส่กันเพราะว่าเว้ากันบ่รู้เรื่อง <coughs> อืม นุ่มละมันละมุนละไมลิ้นค่ะพี่น้องค่ะ Have you see you <coughs> เจนนี่กับพ่อใหญ่แยกกันนอนมาได้สิบกว่าปีแล้วค่ะห้องไผห้องมัน อยู่กันแบบ แบบแบบฮักกันนะคะพี่น้องแต่ว่าบ่มีบ่มีหยังกันบ่มีเซ็กกัน สองปีแรกมีแต่ว่าหลังจากนั้นก็คืออยู่ไผอยู่มันนะคะ พ่อใหญ่หมดฤทธิ์บ่แม่นเจนนี่หมดฤทธิ์ <laughs> ขืนใจผู้เฒ่ายันเราสิแกล้งตำรวจจับเจนนี่เพราะเจนนี่ขืนใจเรา เจนนี่เลยจำไปจำใจต้องย้ายห้องไปอยู่อีกห้องนึง มาเด้อกินจุอึ่งพี่น้องคะ ตุ๊กตา ตุ๊กตาบิลลี่มากินจุอึ่งเด้อ วาซาบิหมดแล้วพี่น้อง เผ็ดเผ็ดอันนี้ก็เผ็ด โอ้ very nice. <laughs> ประตูเลอค่ะเพิ่นใหญ่เลย พี่น้องเอ้ยชีวิตเจนนี่ ไปอยู่บ้านนี้นั่งหน่อยเขาก็โตดใส่ ไม่อยู่บ้านผัวผัวก็เล่อใส่ ชีวิตนี้ก็สิหนีบ่พ้นสิ่งพวกนี้หรอกค่ะ <laughs> ตนเจ้าของ <laughs> กินข้าวอยู่เขาก็ตดใส่ แม่งกินข้าวอยู่ผัวก็เล่อใส่อีก เป็นให้แล้วก็พากันฉี่ขันหากใส่นากุโลซะให้มันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องก็ไปเห็นแก้วนะถ้วยนี่ไปเห็นแก้วพี่น้องครับ เบิ่งให้เอา พริกบุกพริกข้าวคั่ว จะตัดเด้อ Not finished yet. Your program is not finished.
Nine o'clock.
Nine o'clock. It's late tonight. Say hi.
You tell your friends I'm a grumpy old man.
อืม
Yeah?
I tell my friend you I I got the grandpa grandpa
You put that on the internet?
Daddy Daddy Sugar
I hope not.
เนี่ยก็ Daddy Sugar Sugar Daddy กว่าพี่น้องค่ะ เว้าเล่นสิดอกเว้าหยอกเล่า เมื่อแล้ว อีกคำหนึ่งอยู่นี่มันจะอยู่นี่ I tell my I I tell my friend you is my bank. You are my bank.
Your bank?
You are my bank account.
Bank?
You my bank.
Yeah?
อืม <laughs> You got it.
How about it?
You see what I mean?
You want money?
I joke. Forget it.
Later.
Forget it. I just joking. <laughs> เราบ่เข้าใจ เราบ่ได้ยินเลยเราบ่เข้าใจพี่น้องครับ ต้องบอกดังดังดังอีหลีคันเรา บ่คันเราบ่ได้คันเราบ่ได้ใส่แนวหูฟังอ่ะต้องบอกดังๆ
See you later, alligator. In a while, crocodile.
Pardon? What you say?
I'm being silly, Joe. All right.
Okay.
I'm quiet now.
Good man. <laughs> สิบเจ็ดนาทีแล้วพี่น้องค่ะ อ้วนแบบนี้นะพี่น้องคะ จะนอนอีกแล้วนี่ตอนนี้สามทุ่มแล้ว โอ้ย sorry ค่ะ ว่าแต่ผัวมันเบียร์ทังพี่น้องคะเบียร์มันทัง กินเบียร์ไม่ได้กินเบียร์หลายปีแล้ว กินแต่ไวน์เพราะอย่างที่เพราะไวน์มันถูกพี่น้องคะไวน์ไวน์อยู่นี่มันถูกถูกก็เบียร์ ถูกก็เหล้าก็หมายไวน์ขวด คันเฮาแบบถูกกันนะคะมันมีแบบถูกแบบแพงล่ะแบบถูกมันก็สี่ปอนด์กว่าอย่างถูกกันนะคะเป็นเฮาไวน์นะพวกนั้น ก็เมาได้คือกัน แต่ว่าเรามันต้องหลักสิบขึ้นสินะ กินได้ สู้ไวน์ไม่ได้หรอกไวน์สี่ไวน์สี่ปอนด์ก็เมาได้เด้อพี่น้องคะเขาก็บ่ต้องไปเอาไวน์แพงสินะ เดี๋ยวละพี่น้องคะ ในเวลาเกนนี่จะลาพี่น้องแล้ว สุดท้ายนี้เจนนี่ขอบขอบคุณหลายหลายนะคะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิง ทั้งเวียงจันทน์ทั้งเมืองไทยทุกทีนะคะขอบคุณทุก ทุกทุกคนนั่นแหละค่ะ สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ